ธรรมะสวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนสายชั้นป .2 นะครับ ครับสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องหลักและมารยาทในการทานอาหารนะครับ หลายคนทำได้ดีนะครับครูขอชม อีกหลายคนก็พยายามนะครับ มันก็มีตกหล่นบ้างแต่ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ทุกคนส่งงานมาให้ครู ครูมีคะแนนให้ทุกชั่วโมงนะครับ หวังว่านักเรียน ได้เรียน แต่ละครั้งไปนะครับ ก็อยากให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุขนะครับ อดทนต่อสู้ต่อไปนะครับ เพราะเรา ยังไม่สามารถที่จะเปิดเรียนได้ เพราะว่า คำสั่งยังไม่มานะครับ ก็ขอให้นักเรียนอดนะครับ อดทนต่อไป นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียน นะครับ เรื่องใหม่นะครับ เรื่องอะไรเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ
จุดประกายความคิดของนักเรียนก่อนนะครับ นักเรียนลองสังเกตดูซิว่า อุปกรณ์ของเล่นและของใช้ที่อยู่ในบ้านของนักเรียนนี้นะครับ อะไรบ้างที่เป็นผลดีเล่นแล้วเกิดประโยชน์ อะไรบ้างนะครับ เป็นผลเสีย เล่นแล้วไม่เกิดประโยชน์ แล้วทำให้เกิดอันตรายด้วย นักเรียนลองพิจารณาจากรูปภาพหรือ สังเกตดูรอบๆบริเวณบ้านของนักเรียนดูนะครับว่า มีอุปกรณ์หรือของเล่นของใช้ชนิดไหนบ้างที่มีประโยชน์ และของเล่นหรือของใช้ อันไหนบ้างที่ ไม่มีประโยชน์และอันตราย นักเรียนลองสังเกตดูแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูกันว่า ของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพมีอะไรบ้าง สิ่งของหรือเครื่องใช้นะครับที่บ้านและที่โรงเรียน บางครั้งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ ของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพก็มีดังนี้เราไปดูกันเลยนะครับ 1. ของใช้ที่มีความแหลมคม เช่น มีด กรรไกร ตะปู จอบ เสียม 2. ของใช้ที่เกี่ยวกับไฟฟ้า ไฟ เช่น ไม้ขีดไฟ เตาแก๊ส เครื่องใช้ไฟฟ้า ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและถูกวิธี นักเรียนลองสังเกตดูว่าของใช้จำพวกนี้ที่เป็นของอันตราย ไม่ว่าจะเป็นไฟหรือไฟฟ้า เวลานักเรียนจะทำอะไรนะครับ นักเรียนควรให้ผู้ปกครองของนักเรียนช่วยนะครับ ช่วยเปิดไฟ หรือ ช่วย เสียบปลั๊กพัดลมนะครับอันนี้นักเรียนไม่ควรเสียบด้วยตนเองนะครับ เพราะเรายังเด็กอยู่ ต่อมาอันที่3ของใช้ที่มีสารเคมีอันตราย เช่น น้ำยาล้างจาน เวลาเราใช้จะต้องล้างฟองออกให้หมด ผงซักฟอกเมื่อใช้แล้วจะต้องล้างมือให้สะอาด ไม่ควรนำผงซักฟอกนะครับ มาใช้แทนน้ำยาล้างจาน แล้วก็อันต่อมาน้ำยาล้างห้องน้ำขณะที่ใช้นะครับ ควรใช้ถุงมือ ใส่รองเท้าหรือใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันนะครับ กลิ่นของสารเคมีเข้าจมูก หรือถ้าเกิดนักเรียนสูดดมเข้าไปมากๆ อาจจะทำให้นักเรียนหมดสติได้เลยนะครับ 4. คอมพิวเตอร์เป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์และโทษ ซึ่งการใช้งานควรปฏิบัติดังนี้ นักเรียนดู 1 เลยไม่ใช้งานเป็นเวลานานติดต่อกันเกิน 1-2 ชั่วโมง ต่อมา 2 ไม่ใช้รับสื่อที่เป็นโทษ และรับสื่ออย่างมีวิจารณญาณใช้งานด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต iPad โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เวลานักเรียนใช้ควรเลือกที่จะใช้อย่างมีประโยชน์และสร้างสรรค์ทำให้เกิดประโยชน์กับเรา แต่ถ้าเกิดนักเรียนใช้แล้วเกิดโทษ นั่นก็คือสิ่งที่นักเรียนไม่ควรใช้นะครับ และไม่มีประโยชน์ก็ไม่ควรทำต่อมาเรามาดูของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพกัน เขาบอกว่าของเล่นบางชนิดอาจทำให้เกิดอันตรายได้ ซึ่งของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพก็มีดังนี้ 1. ของเล่นที่มีขนาดเล็ก เช่น ตัวดูดน้ำ เมื่อนักเรียนนำไปแช่นะครับ จะเกิดการพองตัวและขยายใหญ่ขึ้น หากเราเผลอกลืนลงไปนะครับ จะทำให้ไอ้เจ้าตัวดูดน้ำเนี่ยไปขยายตัวในท้องทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้ นักเรียนลองดูในรูปภาพสิครับ นักเรียนเคยเล่นนะครับครูเข่งรู้เลยว่านักเรียนหลายๆคนนะครับ เคยเล่น แต่ไม่ควรนำเข้ามารับประทานหรือกลืนเข้าไปนะครับ มีอยู่เคสหนึ่งนะครับกลืนเข้าไปแล้วไอ้เจ้าตัวดูดน้ำไปพองกันอยู่ในกระเพาะอาหารนะครับ จะต้องผ่าตัดออกเลยนะ อันตรายมากนะครับ 2. ของเล่นอันตรายเช่น ปืนอัดลม หากโดนร่างกายจะทำให้ได้รับการบาดเจ็บ หรือถ้าถูกตาจะทำให้ตาบอดได้ นักเรียนลองดูสิครับว่าของเล่นในบ้านของเรามีปืนอัดลมไหม ถ้ามีเราก็ควรเล่นอย่างระมัดระวังนะครับ หรือทางที่ดีไม่ควรเล่นเลยนะครับ และในวันนี้นะครับคุณครูเข่งก็มีเรื่องเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงของใช้และของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพของนักเรียน ต่อคนรอบข้างไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราพบกันใหม่นะครับในคลิปวีดิโอหน้าสำหรับในวันนี้นะครับคุณครูเข่งก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
จากนักเรียนดูคลิปนะครับรอบๆตัวเราเนี่ย หลายบ้านเลยครูเข้าใจว่ามีของเล่นและของใช้มากมายนะครับจากที่นักเรียนส่งคลิปมาให้ครูดูนะครับ ว่าแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะมีของเล่นสนุกสนานนะครับนั่นแหละ สิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะต้อง เน้นก็คือความปลอดภัยในการใช้ในการเล่นในการปฏิบัติกิจกรรมนะครับวันนี้นักเรียนดูคลิปไปแล้วนะครับก็อย่าลืมส่งใบงานการเรียนรู้นะครับเหมือนเดิมนะครับคุณครูก็จะให้ตอบใบงาน ง่ายๆสั้นๆนะครับและมีความหมายมาให้ ครูได้ตรวจเพื่อเก็บคะแนนแต่ละชั่วโมงต่อไปนะครับครับหวังว่า นักเรียนเรียนออนไลน์ก็อย่าเครียดนะครับขอให้เรียนอย่างมีความสุขนะครับครูขอเป็นกำลังใจให้ส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอน ออนไลน์สายชั้นป .2 เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ